รูปนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่แสดงพลังของพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่ว่างก็คือ background ของ ของงานทั้งหมดเนี่ยโอบรับกับ portrait ของเสือที่แสดงถึงพลังนะคะ พลังของจิตวิญญาณของเจ้าป่า ซึ่งเราจะเห็นว่าเสือตัวนี้มองมาที่คนดูแบบเพ่งพิจารณานะคะ เราเห็นลายของเสือ เราเห็นสีสัน เราเห็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าแม้จะมีอยู่น้อย แม้จะใช้สีที่มีอยู่ไม่มาก แต่จังหวะที่มีอยู่น้อยเหล่านี้ถูกโอบรับด้วยพื้นที่ว่าง เพื่อต้องการขับดันให้จุดเด่นของภาพเนี่ยคือแววตาของเสือ มองมาที่คนดูสะกดผู้ดูให้รู้สึกว่า จิตวิญญาณของธรรมชาติคืออะไร คือความมีอำนาจหรือไม่ ก็อาจจะไม่ใช่ แต่อาจจะหมายถึง ความมีชีวิต ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ หรือ อะไรก็ตามแต่ที่ผู้ดูจะรู้สึกหรือจินตนาการได้เมื่อมองผ่านแววตาของเสือและสิ่งแวดล้อมที่ว่างเปล่าเหล่านี้